นั่นหัวหน้ากองจีนใช่ไหม
誰かと話してるみたいだ。
ดูเหมือนว่าเธอคุยกับใครอยู่
話が終わったら
เราให้พวกเธอคุยกันเสร็จแล้วเราค่อยไปกันดีกว่าไหม
挨拶しとくか？
それが我々の立場だ。
เพราะอย่างนั้นพวกเราจึงต้องอยู่ในจุดนี้ หากไม่สามารถจัดการกับภัยคุกคามของ stromterror ได้โดยทันทีงั้นก็ปล่อยการป้องกันมอนสตาร์ให้เป็นหน้าที่ของฟาทุยแล้วกันภัยพิบัติมังกรของมอนสตาร์นั้นเป็นเรื่องที่ต้องจัดการได้ที่ต้องทำก็แค่นำเจ้าอสูรนั่นอสูรนั่น
直ちに風魔竜を滅ぼすことができないのなら、モンドの防衛をファデュイに渡した方が良いかと。モンドの竜災はなんとかなる。我々があのけだものを。けだもの？おや、
ความหมายของคุณรักษาการผู้บัญชาการก็คือ
代理団長殿は違うとでも？
เฮ้อ
貴国の外交官には
ฉันคิดว่าอุดมการณ์ทางการทูตของคุณจะเป็นมืออาชีพมากกว่านี้ซะอีกนะ
もう少しまともな態度を示していただきたい。モンドの四風守護、
พวกคุณอยากจะจัดการกับสี่วายุแห่งมอนสตาร์ดเหรอ
その一つを処理したいだと。セピロス騎士の前で
ฉันไม่ต้องการให้ใครมาพูดเรื่องบ้านี่ต่อหน้าอัศวินแห่งเฟวานิสเด็ดขาด
そういうざれ言はやめていただきたい。
ざれ言などめっそうもない。よかろう。
ก็ไม่ได้บ้าขนาดนั้นหรอกนะ ก็ดีวันนี้การเจรจาจบลงแค่นี้
今日の協議はここまでだ。今回の成果は
ผลที่ได้ของวันนี้ก็คือทั้งสองฝ่ายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นที่สร้างสรรค์อย่างตรงไปตรงมาใช่ไหม
双方が誠実に建設的な意見を交わした。それでいいかな。事実通りに
ฉันจะเขียนรายงานตามจริงก็แล้วกัน
記録させてもらう。
まあ、
อ่ะ โทรุ เธอกลับมาแล้วเหรอ
おかえり。
จ้ะ
協力ありがとう。
ขอบคุณเธอมากเลยนะที่ช่วย
おかげでモンド周辺の元素循環が
ในที่สุดพลังงานธาตุรอบๆเมืองก็กลับมาปกติแล้ว
やっと落ち着いた。風魔竜の襲撃による余波も
ผลพวงจากการโจมตีครั้งล่าสุดของ stromterror ได้สิ้นสุดลงแล้ว
一段落ついた。しかし
อย่างไรก็ตามความกดดันจากกลุ่มผู้แทนนั้นก็กลายเป็นสิ่งที่เพิกเฉยไม่ได้แล้วล่ะ
使節団側の圧力はもう無視できないほど大きくなっている。
使節
กลุ่มผู้แทน
団？外交の使節団か。
กลุ่มผู้แทนระหว่างประเทศเหรอ มาจากท่าเรือลี่เวยใช่ไหมหรือว่าอินาซึมะ
リーウェ港から？それとも稲妻城から？
คือพวกสเนสนายาอ่านถูกปะวะประเทศที่บูชาเทพแห่งน้ำแข็ง
スネージナヤ。七神の中で氷人を祀る国家からだ。その使者には名前があってだな。
พวกเขามีชื่อพิเศษที่ใช้กันว่าฟาทุย เคยได้ยินไหม
ファデュイ。聞いたことはあるか？
ああ、
อ๋อที่แท้ก็ฟาทุยต้องเคยได้ยินสิ
ファデュイか。聞いたことあるぞ。でも、
แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องไม่ดีแล้วนะ
あまりいいイメージはないな。
風魔竜を殺すことが正しいと
ฉันไม่คิดว่าการกำจัดสตอร์มเทอร์เลอร์จะเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
私は思わない。それに
ยิ่งไปกว่านั้นพวกฟาทุยของเทพแห่งน้ำแข็งนั้น
氷の神が率いるファデュイは
ยังยังมีความละโมบในพลังของเทพแห่งลม
風神眷属の力を望んでいる。それが見え見えなんだ。
เรื่องนี้น่าสงสัยมากจริงๆ พูดถึงพลัง
どうかしたか？
ทำไมเหรอโทรุ เรื่องนี้อยากจะให้กองอัศวินตรวจสอบดูหน่อย
ああ、
โอ้ โอเคงั้นเรากลับสู่บัญชาการกองอัศวินกันเถอะ
騎士団本部に戻ろう。こんなところで
อย่าพูดเรื่องนั้นในสถานที่แบบนี้กันจะดีกว่า
大事な話をすべきではないな。モンドと冬の国は同じく
มอนสตาร์ดนั้นเท่าเทียมกับสเนสนายาเป็นหนึ่งในเจ็ดประเทศของโลกนี้
七国の一つだ。モンドは独立した城で、
มอนสตาร์ดเป็นประเทศอิสระไม่ได้ขึ้นกับประเทศใด
どの国にも属さない。
冬の国は
สเนสนายานั้นจะแตกต่างกันเฉพาะระบบการปกครองในตอนจัดตั้งนั้นแตกต่างกันชื่อเลยไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง
スネージナヤと呼ばれている。モンドとも外交関係を結んでいる。しかし
อย่างไรก็ตามในแง่ของการทูตฟาทุยของสเนสนายานั้นอาจจะถูกมองว่าเป็นกลุ่มที่ทรงพลังที่สุดในแผ่นดินใหญ่
外交に関してファデュイはおそらくこの大陸で最も勢いがあると言えるだろう。
อืม
うん、
ไม่ผิดยกตัวอย่างเจ้าคนเมื่อกี้คำพูดคำจาน่ารังเกียจซะจริง
そうだな。さっきのやつも嫌な感じだったよ。
โอ้ ผมลืมทักทายไปเลย สวัสดีครับท่านผู้ชม และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Genshin Impact ใน part ที่ สี่ แล้วครับ เพื่อความรวดเร็วเราตัดมาที่กองอัศวินกันเลย
これは
มันคือการตกผลึกของพลังงานบางชนิด
ある力が含まれた結晶だ。
ลิซ่า เธอสามารถวิเคราะห์องค์ประกอบของมันได้ไหม
リサ、これの構造分析を頼めるか？
ええ、
อืม
ちょっと確認するわね。
ขอฉันดูหน่อย
結晶の中に汚れた不純物があるわ。
จะเห็นได้ว่ามีสิ่งปนเปื้อนในผลึก
でも
แต่ว่าหากเอาไปตรวจสอบเพิ่มแล้วล่ะก็
これ以上は。ごめんなさい。
ขอโทษนะยังสรุปอะไรไม่ได้
今はまだ結論を出せないわ。
ขอเวลาฉันสักหน่อยฉันจะไปพื้นที่หนังสือต้องห้ามเพื่อค้นหาข้อมูลเพิ่มเติม
少し時間をちょうだい。禁書エリアで資料を探してくるから。
ああ。
ถ้างั้นลิซ่าเธอหลังจากนี้วิจัยเจ้านี่ส่งต่อให้เธอเลยนะ
ではリサ、その研究は任せた。
ええ、
อืม ถ้ามีอะไรคืบหน้าจะบอกให้ทุกคนรู้นะ
何か進展があったらみんなに知らせるわね。まあ、あまり古代の文献には期待しないで。
แต่ว่านะอย่าหวังอะไรกับอักษรโบราณพวกนี้นักเลย
それに、
นอกจากนี้โอ๊ย
いった。
เจ็บจัง
結晶の中の不純物に近づくと
สิ่งปนเปื้อนในคริสตัลนี้พอเข้าไปใกล้ๆ รู้สึกเจ็บขึ้นมา
痛みが。なるほど。
จริงสิ ที่แท้เป็นแบบนี้นี่เอง
これは
เหมือนมันจะมีปฏิกิริยากับ vision นะ
神の目との相互排除ね。この汚れの力は
พลังของสิ่งปนเปื้อนจะต่อต้านกับพลังงานธาตุในตัวของเรา
私たちの体内にある
มันจะหักล้างซึ่งกันและกัน
元素の力と相殺し合うの。でもおかしいわ。
แต่ว่ามันน่าแปลกจริงๆ เห็นได้ชัดว่าโทรุ
あなたも元素の力を使いこなせるのに
ใช้พลังธาตุได้โดยไม่ได้รับผลกระทบใดๆเลยด้วย
影響を受けないのね。
จุดจุดจุดกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ <laughs> สรุปก็คือเจ้าผนึกนี่มอบให้เจ้าตัวน้อยของฉันจัดการแล้วกัน
とにかくこの結晶は可愛い子ちゃんに持っていてもらおうかしら。
เก็บไว้กับเรามีแต่จะทำให้เจ็บปวด
私たちが持っていても痛みが増すだけですもの。
เจ้า ตัวน้อย
不思議な現象だ。
เอาซะน่ารักเชียว เป็นปรากฏการณ์ที่เหลือเชื่อเลย
これら君自身の特殊性について
เธอรู้อะไรเกี่ยวกับความพิเศษในตัวของเธอบ้างไหม
何か心当たりは？
ไม่รู้จ้ะ
そうだろうと思った。
ฉันเองก็เหมือนกัน
では
ถ้าอย่างนั้นโทรุ
無理な願いではあるが、
นี่เป็นคำขอที่เห็นแก่ตัวอีกครั้งของอัศวินแห่งเฟเวนิส
セピロス騎士団の栄誉騎士の爵位と
ได้โปรดรับตำแหน่งอัศวินผู้มีเกียรติของกองอัศวินแห่งเฟเวนิสและคำขอบคุณรักษาการผู้บัญชาการคนนี้ไว้ด้วยเถอะนะ
代理団長の感謝の気持ちを受け取ってくれ。
อ้าว โดนแต่งตั้งเฉย
セピロス騎士団の
แล้วนี่มีเงินเดือนให้หรือเปล่าเนี่ยฮะ
栄誉騎士？
อัศวินผู้มีเกียรติแห่งเฟเวนิส
それからこの謎の答えを探すのに
และขอให้คุณช่วยเราอีกครั้งตามหาคำตอบของสิ่งลี้ลับเหล่านี้
もう一度力を貸してほしい。
ความโกรธของ stromterror และคริสตัลประหลาดนั่นฉันคิดว่าความสงบสุขของมอนสตาร์จะต้องขึ้นอยู่กับคำตอบสองสิ่งเหล่านี้แน่
風魔竜の暴走、変わった結晶。その答えはきっとモンドの平和とも関係があると思う。
真実にたどり着けるように、
ขอให้สายลมมอบคำตอบนั้นให้แก่คุณ
風の加護が君にあらんことを願っている。何か新しい発見があったら、
หากพบอะไรเพิ่มเติมเรามาเจอกันที่นี่อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะ
ここに来てくれ。
โอ้ยอยู่ดีๆก็ได้รับการแต่งตั้งเฉย เอ่อ จาก quest รู้สึกให้เราออกไปจากกองอัศวินก่อน
さっき
เมื่อกี้มีเรื่องที่เธอยังไม่ได้พูดหรือเปล่า
言わなかったことがあるよな。あの時
ที่เราเห็นกันตอนนั้นนอกจากมังกรและคริสตัลยังมีอีกอย่างที่เราเจอด้วยนะ
オイラたちが見たのは竜と結晶の他に。
ฉันคิดว่าลองตรวจสอบดูเองก่อน
ああ、やっぱり覚えてたんだな。
อือ เธอยังจำเขาได้จริงๆด้วยหนุ่มน้อยชุดเขียวคนนั้น
あの緑の野郎。下にいるあの人と同じくらい。
ชุดสีเขียวเหมือนกับคนที่เดินอยู่ตรงนั้นเลย สีเดียวกันจริงๆด้วย ยอดไปเลยนะ
そうだろそうだろ。でもさ、
ใช่ไหมใช่ไหม แต่ว่าทำไมคนคนนั้นยิ่งดูยิ่งเหมือน
なんかあいつ見れば見るほど同じ人じゃないか。
ก็มันคนคนเดียวกันไม่ใช่เหรอ ก็คนเดียวกันเลยนี่นา เออ เพิ่งรู้เหรอ อ้าว อย่างนี้ต้องรีบตามแล้วล่ะ
緑のやついなくなったな。
เจ้าหนุ่มชุดเขียวนั่นหายตัวไปไหนแล้ว
元素資格で手がかりを探そう。
ใช้จิตสัมผัสธาตุเพื่อตามหาเบาะแสกันเถอะ โอเค ให้ใช้จิตสัมผัสธาตุเพื่อตามรอยเท้าไปสินะ แม่ยังกับเกมนักสืบ มีสืบรอยเท้าซะด้วย รอยเท้ามันจบที่กำแพง
足跡が壁際で消えてるな。
รอยเท้าหายไปในกำแพง ปีนขึ้นไปจากตรงนี้งั้นเหรอ พวกเรา เฮ้ย ผิดเสียง พวกเราตามขึ้นไปจากตรงนี้กันเถอะ ภาคเยอะเริ่มเหนื่อย จะว่าไปบันไดดีๆมีก็ไม่ขึ้น จะปีนกำแพงทำไมวะเนี่ย มา ปีนเป็นสไปเดอร์แมนเลย เอาลอยหาย แต่ดูจากทางก็น่าจะขึ้นไปข้างบนละมั้ง อ้าวแล้วนี่มันอะไรกันแล้วเนี่ย โอ้ยยังไม่ว่างเดี๋ยวทำ quest ก่อน แล้วรอยเท้ามันอยู่ตรงไหนกันล่ะเนี่ย อ๋ออยู่ข้างหลัง โอเคอยู่ตรงจุดนั้นหน้าฝูงชนเลย สมแล้วเป็นนักกวีแหมมีเล่นเพลงกลางฝูงชน
僕が話すは
เรื่องราวที่เล่านี้เกิดขึ้นในโบราณกาล
古の始まり。神々がまだ
ครั้งเมื่อเหล่าเทพสวรรค์ยังอยู่บนพื้นโลก
大地を歩く時代の物語。天空の竜が
มังกรสวรรค์ตนหนึ่งมองมายังพื้นเบื้องล่าง
空から降り立ち、世界のよろずに好奇を抱く。
สงสัยใคร่รู้ในทุกสิ่งบนดินแดนนี้
竜は自ら答えを探し、
มังกรค้นหาความจริงจากผู้คนทั่วไป
雑然とした世に目を追う。
แต่หาได้เข้าใจไม่ถึงสิ่งที่เกิดขึ้น นักกวีดีดเครื่องสายคู่กาย
風の歌い手が琴をつまびき、
และพิณแห่งสวรรค์ตอบรับเสียงนั้น
天空のライアーがそれに応えた。竜は好奇に駆られし幼子で、
มังกรคือสายเลือดแห่งความใคร่รู้
過去の苦悩を忘却せしと
และโบยบินอย่างสบายใจจนบัดนี้
飛翔しただけ。それは歌に耳を傾け、
เมื่อได้ยินดนตรีมันก็อยากจะร้องตอบ
歌をそらんずる。万物に己が心を理解させるために。
เพียงเพื่อต้องการให้ผู้คนรับรู้ถึงสิ่งที่อยู่ในใจนั้น
歌い手と竜は伝説となり、
กวีบรรเลงขับขานตำนานมังกร
暗黒の時代が
ยุคแห่งความมืดจะกลืนกินดินแดนในไม่ช้า
やがて始まる。
เวลาที่เขี้ยวราชสีห์ล่มสลายธงวิหกไร้วี่แวว
獅子の牙は朽ち、鷹の旗は落ち、一頭の悪竜が
มังกรแห่งความชั่วร้ายจะมาสู่มอนสตาร์ด
門路に迫る。
กลืนกินมหาวิหารด้วยเงาแห่งความตาย
大聖堂は深紅の影に包まれ、
เสียงลมหายใจเศร้าสร้อยเกิดขึ้นในบทกวี
ため息は詩人によって再び歌となった。天空の竜が召喚に応じ、
มังกรสวรรค์ได้ยินเสียงเพรียกนั้น เพรียกนั้นคืออะไรวะ
暴風の中、
ท่ามกลางพายุพลันเกิดสงครามมังกรฆ่าฟัน
悪竜と殺戮に舞う。天空の竜は
มังกรสวรรค์ตกอยู่ในนิทราด้วยเลือดพิษ
悪竜の毒血を飲み眠りに落ちる。よみがえりし時、
หลายกาลผ่านไปไร้วี่แววรักษา
知る者は誰一人いない。今の人々は
เหตุใดผู้คนในวันนี้จึงเกลียดข้า
なぜ我を嫌う。天空のライアーは答えず。
พิณแห่งสายลมไร้ซึ่งการขานตอบ
怒りと悲しみ、
ความเจ็บแค้นและเสียใจชีวิตและพิษในสายเลือด
命と毒が涙となって竜の目尻から流れる鶴となる。
ทั้งหมดกันเป็นหยดน้ำจากดวงตาของมังกร
歌は沈黙し、
คำสาปแห่งมังกรยังดำเนินไปในความเงียบงัน
腐敗は進み、天空のライアーは
แม้พิณสวรรค์ก็ไม่อาจเยียวยา
話さなくなった。おや、君たちは。
อ่า พวกเธอคือ
ふん。
โอ้ ตอนนั้นนี่เอง
あ、
คนที่ทำให้ดาเวลินกลัวจนหนีไป
あの時トワリンを驚かした人たちだ。
トワリン？
ดาเวลิน ใครน่ะ ชื่อจริงของ stromterror ตัวนั้นไง
うーん。ああ、
อืมโอ้จำได้แล้ว
思い出したぞ。
แต่ว่าคนส่วนใหญ่เรียกมันว่า stromterror ไม่ใช่เหรอ
でも、普通の人は風魔竜って呼ばないか？なんで名前を。
ทำไมเธอถึงเรียกมันว่าอย่างนั้นล่ะ
仲いいのか？
อย่าบอกนะว่าเธอรู้จักมันน่ะ
さあね。
ลองเดาดูสิ
おい、
นี่โทรุฉันคิดว่าคนคนนี้แปลกๆนะ
こいつなんか怪しいぞ。
ขอโทษนะ คุณคือ
僕は吟遊詩人、
ฉันคือนักกวีพเนจรนามว่าเวนติ
ウェンティさ。もっと正確に言えば、モンド城で一番愛される吟遊詩人を
พูดได้ถูกคือเป็นแชมป์สามสมัยติดกันของกวีที่เป็นที่รักมากที่สุดของเมืองมอนสตาร์ดมีขิงซะด้วย
さんき連続で優勝したウェンティだよ。僕に何かご用かな？
พวกเธอตามหาฉันมีเรื่องอะไรเหรอ
オイラたちがわかるなら、
ที่แท้เธอก็จำพวกเราได้
これ以上説明する必要もないよな。
งั้นคงไม่ต้องอธิบายแล้วนะ
もちろん、
แน่นอนมันเกี่ยวกับสตอร์มเทอร์เลอร์
風魔竜の件だ。
うん？
สตอร์ม
おい、記憶喪失のふりはやめろ。
นี่อย่ามาแกล้งทำเป็นลืมนะ โทรุเอาเจ้านั่นออกมาให้เขาดูหน่อยไหม
あれを見せるか。
おや、
ว้าว นี่มัน
これは。
あれ？
เอ๋ เจ้านี่มันบริสุทธิ์แล้วเหรอเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่กัน
結晶が浄化されてる？いつの間に？
ไม่นานนี้ยังดูปนเปื้อนมากอยู่เลยนะ
これはトワリンが
นี่เป็นของ davalin
風魔竜が苦しんで流した涙だ。
มันคือน้ำตอมถุยมันคือน้ำตาความเจ็บปวดของ stromterror น้ำตา
涙。
優しい子だったのに、今はこんな風に悲しみ、
ทั้งที่เคยเป็นเด็กที่อ่อนโยนมาก แต่ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความเกลียดชังแบบนี้ซะได้
怒りに満ち溢れている。僕も
ฉันเองก็มีคริสตัลน้ำตาแบบนี้เหมือนกันเธอช่วยชำระล้างมันได้ไหม
涙の結晶を持ってるんだ。浄化をお願いできるかな。
นี่เห็นเราเป็นเครื่องกรองเหรอเนี่ย สว่างจ้าเชียว เอ๋
君、本当に不思議な力を持っているんだね。君のような人が吟遊詩人の歌に登場させられる。
เธอมีพลังวิเศษไปเลย คนอย่างเธอนี่แหละที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งของบทกวี
日向にいれば英雄に、
ในแสงสว่างจะกลายเป็นฮีโร่
日陰にいれば災いに。
ในเงามืดจะดึงภัยพิบัติเข้าหา
あ、今は君のために
อ่าแต่ตอนนี้ฉันไม่มีเวลาเขียนเพลงใหม่ให้เธอหรอกนะ
新しい歌を書いている暇ないんだった。たとえトワリンは討伐されずとも、
ดาเวลินถึงแม้ยังไม่ถูกปราบลงแต่ชีวิตของเขาจะค่อยๆหายไปกับสายลม
その生命力はすごい勢いで消耗していっている。彼は怒りの中で
เขายังจะแผดเผาตัวเองด้วยไฟแห่งความโกรธแค้น
自分を燃やし尽くそうとしているんだ。
ตอบเป็นตัวเอกก็ต้อง มีอะไรที่ฉันช่วยได้บ้างไหม
涙の結晶を浄化してくれただけでも助かったよ。
ชำระล้างคริสตัลก็ถือว่าช่วยได้มากแล้วล่ะ ฉันตื้นตันมาก
本当にありがとう。でも今は
แต่ว่าตอนนี้ฉันมีแผนของตัวเองอยู่แล้ว
新しい作戦を思いついたんだ。
อืม
作戦ってなんだ？
และแผนของเธอคือ
竜の涙を見ていたら、
จากที่ได้เห็นน้ำตาของมังกรแล้วฉันนึกถึงเพื่อนเก่าคนหนึ่งขึ้นมา
ある個人のことを思い出してね。
เพื่อนเก่า
個人？
<laughs>
<laughs> งั้นฉันขอตัวก่อนนะ
それじゃあお先に失礼するよ。
おい、
เอ๊ะ เธอจะไปไหนล่ะ
どこ行くんだよ。
モンドの英雄の象徴だよ。
ไปที่สัญลักษณ์แห่งฮีโร่ของมอนสตาร์ไงล่ะ
またね。
ลาก่อนนะ อื
うー
ม เธอรู้ เธอคิดว่ายังไงบ้างเหรอ
ん、どう思う？
ก็เป็นคนแปลกคนหนึ่ง คงต้องดูกันไปก่อน
あいつからしたら
ว่าแต่เขาเป็นคนแปลกเธอก็แปลกไม่แพ้กันเลยนะ
お前も十分変わってるだろうけどな。
แต่ฉันว่าเธอนี่แปลกสุดในเกมแล้วนะ
それに。
บินได้อยู่คนเดียวเนี่ย แถมยัง
うん、あいつの声を知ってるだって？
โอ้เธอว่าเสียงเขาคุ้นๆงั้นเหรอแต่ฉันไม่คุ้นเลยนะ
おいらは全然わからなかったけど。
แต่ว่าที่เขาพูดเมื่อกี้ว่าสัญลักษณ์แห่งฮีโร่ของมอนสตาร์
でもあいつ、英雄の象徴って言ってたよな。それなら知ってるぞ。
อันนี้ฉันรู้จักนะ
きっと、あの木のことだ。
ต้องเป็นต้นไม้ใหญ่นั่นแน่เลย
おう、
เจ้าต้นใหญ่ๆนั่นน่ะ
あのすごく目立つ木のことだ。
ที่สะดุดตาสุดๆต้นนั้นไง เธอเองก็น่าจะคุ้นๆบ้างใช่ไหม
お前もわかるよな。
ไอ้เรื่องเสียงนี่ก็ไอ้ตอนนั้นไงที่ปราบมังกรในเมืองอะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะวาร์ปไปตรงจุด quest เลยแล้วกัน จะว่าไปไอ้ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยใหญ่สุดในเกมหรือยังเนี่ย
おや、来たんだね。
เอ๊ะ ไงเธอมาที่นี่ได้ล่ะก็วาร์ปมาไง
そろそろ来る頃かなって、
ถึงฉันจะยังแอบคิดอยู่ว่าเธอคงจะอาจจะตามมา
そう思ってたんだ。
ฉันอยากรู้เกี่ยวกับเทพแห่งสายลมมากกว่านี้
風神バルバトス？
เทพแห่งสายลมบาบาทอสน่ะเหรอเขาหายตัวไปจากมอนสตาร์ตั้งนานแล้วนะ
あいつならもうモンドから消えたよ。隣のリーユエにいる岩神や
เทพแห่งหินกับสายฟ้าของประเทศเพื่อนบ้านอย่าง
稲妻にいる雷神はまだいるけど、
ลี่เว่ยกับอินาซึมะยังคงอยู่แต่ชาวมอนสตาร์ไม่เจอเทพของพวกเขานานแล้ว
モンドの人々はもう長いことその神には会ってないんだ。どうして風神のことを？
ทำไมถึงอยากรู้เกี่ยวกับเทพแห่งลมล่ะ
トワリンのせいかい？
เป็นเพราะ davalin เหรอ
それは
อ่าเรื่องนี้เพราะเทพเจ้า
神のことだから。
อืม มีคนเล่าอดีตของมังกรให้ฉันฟัง
ふーん。そういえばみんなは
ตอนนี้ผู้คนคิดยังไงเกี่ยวกับ stromterror กันนะฉันสนใจจริงๆ
風魔竜をどう思ってるんだい？気になるな。まあそんなに急いで教えてもらわなくてもいいよ。ここに戻ったのは久しぶりだからさ。
แต่ว่าไม่ต้องรีบหรอกนะ ฉันไม่ได้กลับมาที่นี่นานแล้ว ดูเหมือนว่ามีบางอย่างไม่พอใจกับการมาของฉันนะ
それに僕の帰りに不満を抱く者もいるみたい。
風が強すぎて
ลมพัดจนลืมตาไม่ขึ้นแล้ว
目も開けてられないぞ。
สิ่งมีชีวิตแบบนั้นแต่เดิมไม่น่ามาอยู่ที่พื้นที่ที่ลมน้อยอย่างที่ราบนี้นะ
あの緑のやつを追ってきたのか。
มันตามเจ้าหนุ่มสีเขียวนั้นมาหรือไงกัน
あいつと風元素の関係は
โทรุความเกี่ยวเนื่องของเขากับธาตุลมดูเหมือนจะลึกซึ้งกว่าเธอนะ
お前よりずっと深いみたいやな。
ความเกี่ยวเนื่องอะไรไม่สนใจตอนนี้ยิงมันก่อน อยู่ดีๆจะโผล่ก็โผล่มายังไงก็ไม่รู้
風神。
มีล่วงอย่างนี้ต้องซ้ำ แหมจะบินไปบินมาน่ารำคาญจริงแฮะ เหลือนิดเดียวยังจะบินหนีอีก โอเค เสร็จสักที
ふう、
อืมการเปลี่ยนทิศทางลม
風向きの影響を受けるのは
สิ่งที่ได้รับผลกระทบนั้นไม่ได้มีแต่มังกรสินะ
竜だけじゃないようだね。そうだ、さっき誰かに
จริงสิเมื่อกี้เธอบอกว่ามีคนบอกเธอเกี่ยวกับอดีตของมังกรงั้นเหรอ
竜の過去を教えてもらったって言ってたね。そうだったのかい？
งั้นเหรอ
リサという人は
นั่นคือมุมมองของนักวิชาการของมอนสตาร์ดอย่างลิซ่าสินะ
そういう風に思ってるんだ。そう。
ก็ไม่ผิด มาถึงจุดนี้แล้วแน่นอนเพราะทั้งสองฝ่ายต่างเริ่มที่จะใช้กำลัง
ここまで来たのは双方が武力行使をし始めたからさ。でも彼の最初の憎しみは
แต่ความเกลียดชังแรกเริ่มของมันนั้นแน่นอนว่าไม่ใช่เพราะว่าผู้คนไม่บูชาสีวายุอีกต่อไปแล้ว
人々が四風守護を祀らなくなったからじゃない。あれは自然に生まれた憎しみなんかじゃないんだ。
นั่นไม่ใช่ความเกลียดชังโดยธรรมชาติแต่เป็นผลมาจากการกัดกร่อน
腐食された後の産物だよ。
ふ、
กัดกัดกร่อน
腐食。
心臓に流れ込んだ黒い血が彼を苦しめ、
เป็นเลือดสีดำที่ไหลเข้ามาในหัวใจทำให้มันเจ็บปวดและนอนไม่หลับเป็นเวลาหลายปี
何年もの間穏やかに眠れていないんだ。だから今回
เพราะงั้นการตื่นครั้งนี้จิตวิญญาณของมันถึงได้ถูกการกัดกร่อนสาปแช่งของอาบิสเมด
目覚めた彼の精神がアビスの魔術師の呪いによって腐食してしまった。
อาบิสเมดไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน
人ならざる者によって結成されたアビス教団。
อาบิสออเดอร์นั้นประกอบไปด้วยอมนุษย์เป็นองค์กรที่ไม่เป็นมิตรต่อมนุษยชาติ
人類の敵となる組織だよ。彼らのことはよく知らないけど、
ฉันไม่รู้ที่มาของพวกมันรู้แค่ว่าพวกมันนั้นเกลียดชังมนุษย์มาก
人間の世界に対して深い悪意を持つことだけは知っている。荒野のヒルチャールも
เหล่าฮิลิเชียลในป่านั้นก็ฟังคำสั่งของพวกมันกลายเป็นเครื่องมือให้กับพวกมัน
奴らの指揮で動き、奴らの手足となってるんだ。ここに来るまで
ก่อนจะมาถึงที่นี่ฉันเองก็เป็นเหมือนกับดาวิลินถูกคำสาปกัดกร่อน
僕もトワリンと同じ呪いに蝕まれていた。でも今僕たちのいる場所は
ตำแหน่งที่พวกเราอยู่ตอนนี้ก็คือสัญลักษณ์แห่งฮีโร่ต้นกำเนิดของทุกอย่างของมอนสตาร์ในปัจจุบัน
英雄の象徴、モンドのすべての源だ。木々の隙間から流れる風は心地よく、
ลมแถวต้นไม้นี้ดีมากฉันชอบกลิ่นแบบนี้จัง
僕の好きな匂いがする。君と一緒に木陰の下にいると、
การที่อยู่ใต้ร่มต้นไม้กับเธอ
竜の涙が浄化された時みたいに、
ฉันสามารถขับสารพิษออกไปจากร่างกายของฉันเหมือนกับน้ำตามังกร
僕の中にある毒が消えていくんだ。うん、だいぶ良くなったよ。
เออรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย
それで、
แล้วตอนแรกเธอโดนพิษอะไรมา
お前はどうして毒を？
それはまあ、
อ๋อ เป็นเพราะฉันพยายามสื่อสารกับดาวิลินก่อนหน้านี้แต่ฉันถูกขัดจังหวะซะก่อน
前にトワリンと会話しようとした時に、誰かさんに邪魔されてね。
ทำให้ไม่เพียงแต่ไม่ถอนคำสาปให้ดาวิลินไม่สำเร็จแต่ยังถูกพิษนั้นกัดกินไปด้วย
そのせいでトワリンの呪いを払うどころか、自分もアビスの毒に蝕まれちゃったんだ。
เอาความผิดกูนี่หว่า เออ นี่มัน
そうだよ。
ถูกต้อง ทำหน้าตกใจเชียว
ねえ、お詫びに僕と一緒に
เพราะงั้นเพื่อเป็นการไถ่โทษโทรุเธอไปที่วิหารของมอนสตาร์ดกับ
モンドの大聖堂に行ってくれないかい？
モンドの大聖堂？
ฉันหน่อยนะ มหาวิหารของมอนสตาร์ดไปทำอะไรน่ะ
何しに行くんだ？
取りに行くんだ。
ไปเอาสิ่งที่เรียกว่า
ライア、
Holy Light de Himmel น่ะ
天空をね。